ก่อนที่จะไปเจอแขกรับเชิญของเราวันนี้เราพามาบุกสถานที่ผลิตน้ำพริกปลาสลิดนางงามของใครเอ่ยรู้ไหมของผมเองไงครับนี่บรรยากาศที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือส่วนผสมต่างๆคุณผู้ชมครับที่นี่นะฮะเขาจะไปแบบ homemade ทำแบบพิถีพิถันนะครับ ส่วนมากแล้วใช้ฝีมือมนุษย์เหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับว่าปลาสลิดมันน่ารับประทานมากอันนี้ถือว่าไซส์อะไรฮะน้อง
ใช้จัมโบ้ค่ะ
อ๋ออันนี้ก่อนทอดจะใหญ่มากคุณผู้ชมก่อนทอดจะใหญ่มากสมัยก่อนนะที่เริ่มทำใหม่ๆกิโลนึงยังยังไม่ถึงสองร้อยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะมันแพงขึ้นแพงขึ้นจะขาดทุนอยู่แล้วนะครับนี่ราคานะครับซื้อมาดิบๆก็ประมาณสองร้อยบาทต่อหนึ่งกิโลนะครับขั้นตอนเนี่ยสำคัญมากคุณผู้ชมที่เราเห็นนี่คือนะฮะทอดเสร็จเรียบร้อยอันนี้ทอดนานไหมครับ
ยี่สิบนาทีค่ะ
ยี่สิบนาทีหน้าตาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะตายแล้วอิจฉาจังเลยอยากกินฮะนี่ถ้าเกิดยำเยิมได้ก็จบแล้วเนาะอันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วคุณผู้ชมนะฮะเราได้ปลาสลิดมาแบบนี้นะครับอ่าหนึ่งกิโลสมมุติหนึ่งกิโลครับทอดใช้เวลายี่สิบนะฮะยี่สิบนาทีเอาออกมาปั๊บเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่เหล่านี้จะมีหน้าที่ตัดนะฮะตัดเนี่ยคุณผู้ชมตัดคลีบจนหมดเกลี้ยงแล้วนี่ขั้นตอนสุดท้ายตัดให้ชิ้นเล็กลงหลังจากนั้นก็เอากลับไปทอดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ปลาสลิดตัวใหญ่มากเนี่ยนะกิโลละประมาณสองร้อยบาทนี่เราต้องซื้อเยอะๆนะถ้าซื้อน้อยเนี่ยกิโลละสองร้อยสามสิบบาทเวลาได้มาอย่างนี้ปั๊บก็ทอดแบบนี้ใช้เวลาทอดประมาณยี่สิบนาทีนะครับไฟปานกลางนี่ หลังจากนั้นเราถึงเอาไปตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่านะฮะกว่าจะได้แบบนี้ทอดครึ่งชั่วโมงแล้วปลาสลิดหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะฮะจนเหลือแค่นี้เหลือเนื้อเพียงแค่หนึ่งขีดครึ่ง หมายความว่าปลาสลิดมานะครับหนึ่งกิโลกรัมทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่นี้ จะเหลือเพียงแค่หนึ่งขีดครึ่งเท่านั้นนี่คือส่วนผสมที่สำคัญนะครับเป็นเคล็ดลับของน้ำพริกปลาสลิดนางงามของเราเนี่ยฮะเมื่อผลิตเสร็จเรียบร้อยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะแบบนี้นี่เองไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับนอกจากเครื่องปรุงนะครับน้ำพริกตามสูตรของเราที่พิเศษสุดๆและก็ปลาสลิดล้วนๆนี่นี่กลายเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับหนึ่งกระปุกน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบกรัมคุณผู้ชมคิดดูสินะฮะจากหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับใช้ปลาสลิดไปกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะครับกว่าจะได้แบบนี้อย่างน้อยๆประมาณหนึ่งกิโลครึ่งใครยังไม่เคยรับประทานมั่งบอกได้เลยนะฮะวันนี้พามาบุกธรรมดาไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรลับเฉพาะของเราแต่เราทำพิถีพิถันนะครับนี่ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดนะครับมีออยอปิดผนึกอย่างดี ที่สำคัญดูคุณครูมีฝาอลูมิเนียมปิดแน่นหนาแบบนี้และที่สำคัญนะครับไม่ใส่สารกันบูดนะฮะเราเก็บเอาไว้ได้หกเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดมาครับก็อาจจะอยู่อีกสักประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นใดๆทั้งสิ้นแต่ผมมั่นใจครับเปิดปั๊บสองวันก็หมดเนี่ยฮะหนึ่งกระปุกหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้เป็น signature ของน้ำพริกปลาสลิดนางงามเลยนะครับว่านอกจากเนื้อปลาสลิดที่บดลงไปนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยเราใส่เนื้อปลาสลิดเป็นชิ้นๆเพื่อให้เกิด texture ในเวลาที่รับประทานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจวันนี้อย่ารอช้านะครับนี่ดีขนาดนี้คุณไม่รับประทานได้อย่างไรนะฮะเนี่ยฮะหนึ่งกระปุกจะได้แบบนี้นะครับถ้าใครสนใจวันนี้ราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสองรสชาติเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะครับเผ็ดมากก็ไม่ได้มากมายอะไรมากมายนะครับสั่งสามกระปุกวันนี้จะคละรสกันก็ได้นะครับหรือจะลดหนึ่งรสใดก็ได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับไม่ได้คิดค่าส่งเพิ่มนะครับย้ำอีกทีนะฮะโทรมาตอนนี้หนึ่งสองสามห้าหรือ ไลน์ แอด แอด เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท นวัดหรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามกระปุกนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับถือว่ามีการบริการทุกอย่างครบถ้วนครับแน่นอนฝากไปด้วยนะครับ